มาดูค่ะเหรียญนี้ป้านาก็ไม่ได้รับซื้อนะคะเหรียญที่ส่งมาอันนี้ไม่ได้รับซื้อไม่ได้รับซื้ออันนี้รับซื้อ7 บาทนะคะอันนี้ก็ไม่ได้รับซื้อค่ะ เหรียญ มาจะได้รู้ทั่วกันเลยนะคะได้รู้พร้อมๆกันว่าเหรียญที่ ส่งมาเนี่ยรับซื้อเท่าไหร่รับซื้อหรือไม่เนี่ยค่ะเหรียญนี้ไม่มีราคาหน้าเหรียญนะคะเป็นงานที่เขาไปทำงานจิวเวลรี่ เป็นเหรียญที่ระลึกออมสินเมื่อก่อนเคยขายได้นะเหรียญเนี้ยเลยตังอยู่นะคะแต่ตอนหลังนี้คือไม่มีคน เล่นแล้วอะค่ะ2504 1 เมษาวันออมสินค่ะ ขายต่อไม่ได้ไม่มีคนซื้อนะคะเพราะฉะนั้นเหรียญนี้ก็ไม่ได้รับซื้อ ป้านาจะบอกตลอดนะป้านารับซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายต่อได้เหรียญไหนที่ขายต่อไม่ได้ก็คือไม่รับนะคะ เหรียญ ไม่รับซื้อ มามีเหรียญอะไรอีกที่ไม่รับซื้อ เหรียญนี้จริงๆก็ไม่ได้รับซื้อนะคะเอ๊ะเหรียญนี้เขารู้สึกเขาจะมี3เหรียญเนาะเหรียญสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย เหมือนเซตนึงเขาจะมีโดยประมาณ3เหรียญมั้งเมื่อก่อนก็ขายได้อยู่นะคะขายได้อยู่20 30 40 50อะไรก็ว่าไปแต่ตอนนี้ขายไม่ได้แล้วไม่ได้รับซื้อนะคะเดี๋ยวเอาที่รับซื้อออกมาก่อน อันนี้คือไม่รับซื้อค่ะ จะได้เห็นกันชัดเจนเลยว่าไม่รับซื้ออันนี้ก็คือ เอาไม่รับซื้อก่อนเนาะอันนี้ก็ไม่รับซื้อนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญรวงข้าว เหรียญ25และ50สตางค์ตรารวงข้าวนะคะอันนี้ก็ไม่ได้รับซื้อค่ะ ที่ไม่รับซื้อนะคะแต่รับแลกเท่าหน้าเหรียญหน้าเหรียญคือ25สตางค์นะคะก็4เหรียญก็ได้บาทนึงก็ไม่ต้องส่งมานะคะไปแลกที่ไหนก็ได้แลกที่คลังจังหวัดหรือแลกที่ไหนก็ได้ที่เขารับแลกนะ ค่ะไม่ต้องส่งมาเปลืองค่าส่ง พอส่งมาให้ป้านาก็ไม่ได้บวกคุณก็ส่งมาก็เปลืองค่าส่ง อันนี้เหรียญ25สตางค์เขาจะมีลูกเล่น นะนักสะสม จะมีอะไรละสองเหลี่ยมศูนย์กลมสองกลมศูนย์ เหลี่ยมสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมสองกลมศูนย์กลมอะไรมันมี4บล็อกอะค่ะเหลี่ยมเนี่ยอันนี้ศูนย์เหลี่ยมอันนี้ไม่ ได้บอกว่ามีราคานะคะคือ เป็นน่าบอกความแตกต่างของเหรียญเฉยไว้นักสะสมก็ไปเลือกดูแบบสะสมกันอันนี้เหลี่ยมแน่นอนศูนย์เหลี่ยมสองไม่แน่ใจว่ากลมไหม น่าจะเหลี่ยม สองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยม อันไหนหายากก็ไม่รู้เป็นจำไม่ได้แล้วนะคะมันจะมีอันที่หายากเมื่อก่อนก็เล่นหากันมีราคาสูงอยู่เกือบ100มั้งแต่ตอนหลังนี้ก็ไม่ได้รับความนิยมแล้วไม่มีคนเล่นแล้วนะคะ ราคาก็อยู่เท่าหน้าเหรียญนะคะ ราคาเท่าหน้าเหรียญค่ะเหรียญที่ขายต่อไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยไม่รับซื้อค่ะรับแลก เห็นไหมคะอันนี้คือเนี่ยค่ะที่ส่งมาทั้งหมดเนี่ยได้แลกเท่าหน้าเหรียญไม่มีราคาหน้าเหรียญไม่มีราคาหน้าเหรียญพวกเนี้ยแถวบนนี้ไม่มีราคาหน้าเหรียญก็ เหมารวมก็คิดเงินให้ไป แล้วอันนี้นะคะเหรียญฝนหลวง เหรียญ20 บาทที่ระลึกที่เป็นนิกเกิลเนื้อนี้เลยนะคะ20 บาทที่ระลึกนิกเกิลไม่รับซื้อเลยแม้แต่นั่นเดียวนะคะเอามีหอสมุดอ่ะก็พอจะมีราคาหน่อย ส่วนเหรียญอื่นๆนะคะเหรียญ20 บาทที่ระลึกนิกเกิลไม่รับซื้อนะคะรับหอสมุดเหรียญเดียวเท่านั้นหอสมุดวชิรยานเหรียญละประมาณ150 ถึง 200 บาทโดยประมาณค่ะ นะคะจำไว้เลยนะคะเหรียญ20 บาทนะคะไม่รับซื้อ20 บาทกับ10 บาทสองสีอะค่ะไม่รับซื้อ เหรียญที่ระลึก10 บาทสองสี10 บาทที่เหมือนเหรียญอ่ะเอามาให้ดูตัวอย่าง เหรียญ10 บาทเหรียญนี้10 บาทที่ระลึก10 บาทสองสีที่ระลึก20 บาท20 บาทนิกเกิลไม่รับซื้อ